องค่ะพี่ คนอย่างนุชไม่เคยทำงานค่ะ ประเทศลาวอ่ะตาขาวจริงแต่ไม่เคยขอทานกินนะ แต่ประเทศไทยอ่ะตาไม่ขาวแต่ขอทานแดกอ่ะ
สวัสดีครับพี่น้องปองปายสุขุสุขคนครับอากาศกราบสวัสดีนะครับพี่น้อง เอฟ ซี บ่ว่าสิเป็นฝั่งลาวแล้วกับฝั่งไทยเด้อครับผมนะครับ พี่น้องครับมื้อนี้ก็บ่ได้มา รีแอคชั่นคลิปเบาเตียงครับพี่น้องครับแต่ว่าสิมาเว้าเรื่องน้องนุชนะครับพี่น้องครับที่เป็นกระแสนะครับพี่น้องครับต้องบอกว่ากระแสรุนแรงให้พี่น้องเลยนะครับบ่ว่าสิเลื่อน TikTok ไปทางใดไปทาง YouTube ทางใดก็เห็นแต่นะครับเห็นแต่ที่ว่าเป็นข่าวนะครับคนลาวนะครับสาวลาวนั่นนะพี่น้องครับที่ว่าเป็นกระแสที่ว่าด่าคนไทยนะพี่น้องครับนะครับว่าคนไทยขอทานนะสินะครับพี่น้องครับนะครับน้องนุชนะครับที่ว่าที่ว่าเฮ็ดงานขายของเปิดร้านเป็นกิจการของตัวเองนะครับพี่น้องครับนะครับทุกคนก็อาจจะได้เบิ่งข่าวเลยเนาะพี่น้องเนาะนะครับทุกคนก็อาจจะได้เห็นเบิดทุกคนแล้วนะครับพี่น้องครับแต่มื้อนี้ก็อยากมาเผยแพร่มาเล่าสู่พี่น้องฟังนะครับว่าความคิดเห็นในฐานะที่ผมเป็นคนลาวคือกันนะครับพี่น้องครับคือซึ่งผมเองก็รับบ่ได้คือกันนะครับพี่น้องครับรับบ่ได้คือกันกับการที่คนลาวมาต่อว่าพี่น้องคนไทยจังซี่นะครับนะครับผมก็ได้เข้าไปอ่านคอมเมนต์หลายๆคอมเมนต์ได้พี่น้องครับก็มีพี่น้องคนไทยครับบางคนก็ที่ว่าน้องเพิ่นได้ออกมาขอโทษนะครับพี่น้องครับนะครับบางคนก็บ่ให้อภัยบางคนก็บ่ยกโทษให้คือแบบว่าที่น้องที่เพิ่นเว้ามานี่คือแบบว่ามันรุนแรงแฮงพี่น้องครับมันเกินที่สิที่สิให้อภัยอีหลีนะครับพี่น้องครับนะครับเกินที่สิให้อภัยนะครับซึ่งมื้อนั้นน้องเพิ่นน่ะ เพิ่นไลฟ์สด TikTok นี่แหละพี่น้องเอ้ยผมก็อาจได้เบิ่งอยู่เนาะพี่น้องเนาะแต่บ่คิดว่ามันสิเป็นกระแสดราม่าโจมตีอย่างหนักแบบนี้นะครับพี่น้องครับนะครับก็เห็นน้องเพิ่นไลฟ์สดน้องนุชนี่แหละเพิ่นไลฟ์สดอยู่นะครับไลฟ์สดแล้วก็ขายของนำนี่แหละครับแต่ผมก็บ่ฮู้ดอกว่าเพิ่นเปิดร้านกิจการของตัวเองจนเพิ่นเว้าเองนะครับพี่น้องนะครับเพิ่นก็แล้วก็มีคอมเมนต์ขึ้นมานะครับว่าลาวตาขาวลาวขี้ขลาดนะครับพี่น้องครับลาวขี้ขลาดเพิ่นทักจนทำมันก็เลยทำให้เพิ่นเดือดนะพี่น้องครับเดือดว่าลาวก็บ่ได้ขอเขากินลาวก็มีปัญญาเฮ็ดงานตลอดชีวิตก็บ่เคยเป็นลูกน้องไผนะครับบัดไทยนี่แหละขอทานขออีหยังจังซี่นะครับมันก็เลยทำให้แบบว่า เอฟ ซี โจมตีดราม่านะครับเพิ่นก็ประกาศเลยบอกว่าเพิ่นเปิดร้านอยู่หันอยู่หันขายเป็นกิจการของตัวเองนะครับนะครับก็เลยเป็นดราม่าขึ้นมานะครับพี่น้องครับจนล่าสุดนะครับ จนตำรวจเขาไปตรวจสอบเขาไปเขาไปจับนะครับพี่น้องครับ แต่ว่าได้ข่าวว่าเห็นข่าวว่าเออเพิ่นถูกจับแล้วนะครับ อาจสิผลักดันออกนอกประเทศหรือยังเฮาก็บ่ฮู้ครับพี่น้องครับนะครับ ผมก็ต้องบอกว่ารับบ่ได้ครับพี่น้องครับ กับสิ่งที่น้องเพิ่นเว้านะครับ มันก็เกินให้อภัยอีหลีเด้อพี่น้องครับ คนแบบนี้นะครับ พี่น้องครับ เกินที่สิให้อภัยนะครับนะครับ แถมยังท้าทายระบบนำนะครับพี่น้องครับ แถมเจ้าของนี่บัตรเจ้าของนี่พี่น้องครับ อยู่ศรีสะเกษนะครับ แต่มาขายของอยู่เพชรบูรณ์นะครับ พี่น้องนี่ก็คือว่าถือว่าผิดกฎหมายเลยพี่น้องครับนะครับผิดกฎหมายแล้วนะครับ เพราะว่ามันบ่ได้อยู่ในขอบเขตนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ พี่น้องครับเฮาเป็นคนลาวพี่น้องครับเฮาเป็นคนลาวแล้วมาเปิดกิจการของตัวเองจังซี่มันบ่ได้พี่น้องนะครับนะครับ มันบ่ได้ผิดกฎหมายนะครับผิดกฎหมายแถมเจ้ามาเว้าเก่งกาจอีกนะครับ เจ้ามาไลฟ์สดแล้วมาเว้าท้าทายระบบท้าทายตำรวจจังซี่มันบ่ได้พี่น้องครับนะครับนะครับบ่แม่นว่าพี่น้องคนไทยให้อภัยบ่ได้นี่ขนาดคนลาวก็ยังให้อภัยบ่ได้พี่น้องครับนะครับ อันนี้เว้าอีหลีตรงๆคือแบบว่า มันก็เกินให้อภัยอีหลีครับพี่น้องครับนะครับสำหรับผมนี่ครับ เขาสิเว้าเลยว่าเออบักลาวตาขาวลาวขี้ข้านี่เฮาอยู่ในโซเชียลพี่น้องครับ บอกง่ายๆซะเฮาอยู่ในโซเชียลเนี่ยเฮาต้องอยู่ให้เป็นพี่น้องครับ ตอบโต้ได้พี่น้องครับ แต่ว่าตอบโต้ให้เป็นนะครับ อย่าตอบโต้แบบว่าเสียหายๆเฮาต้องเว้าให้เป็นพี่น้องครับบ่แม่นว่า เขาเว้ามาเฮาก็ลาวตาขาวเจ้าก็ใส่หนักขึ้น มันบ่ได้พี่น้องนะครับ มันบ่ได้นะครับนะครับ เดี๋ยวผมสิให้พี่น้องไปเบิ่งคลิปก่อนเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งคลิปก่อนพี่น้องนะครับ
เองค่ะพี่ คนอย่างนุชไม่เคยทำงานค่ะ ประเทศลาวอ่ะตาขาวจริงแต่ไม่เคยขอทานกินนะ แต่ประเทศไทยอ่ะตาไม่ขาวแต่ขอทานแดกอ่ะ
คือไลฟ์สดของ TikTok ค่ะ พี่คนนั้นอ่ะเขาเข้าไปด่าคนลาวพอหนูเข้าไปดูไลฟ์สดเขาพอดี
นี่แหละครับพี่น้องครับ คือแบบว่าการเว้าแบบว่าเว้าแบบเว้าบ่คิดนะพี่น้องครับนะครับ การที่เฮาเว้าแบบเว้าบ่คิดนี่แหละนี่แหละคือพี่น้องครับ มันก็มันมันก็แบบ มันเห็นกับตานะพี่น้องครับ เวลาการเว้าแบบบ่คิด คือแบบว่าเฮาแบบว่า เก่งในโซเชียลพี่น้องเอ้ยนะครับ นะครับ บางคนนี่นะพี่น้องครับเฮาอย่าไปถือสาหลายพี่น้องครับเฮาอย่าไปถือสาหลายกับคอมเมนต์นะพี่น้อง บางคอมเมนต์คอมเมนต์พิมพ์เข้ามาเนี่ยปุ๊บเฮาบ่ต้องไปตอบโต้บางเทื่อนะพี่น้องครับคำพูดนี่พี่น้องครับ คนคอมเมนต์มาเนี่ยนะคอมเมนต์มามันก็แค่ล่มคำเว้าความคิดแค่นิดเดียวเด้พี่น้องครับ ความคิดแค่นิดเดียวคือกันกับเฮาเว้าว่านี่แหละพี่น้องครับเฮาเว้าไปปุ๊บนี่ปล่อยเอาไปนี่จักผิดจักถูกล่ะพี่น้องครับ นั่นแหละคือความผิดเลย นี่ก็มันก็แค่คอมคอมเมนต์คอมเมนต์มาแป๊บเดียวความเว้าไปแป๊บเดียวนี่มันก็ มันก็แค่ลมปากผ่านไปพี่น้องเพราะเพราะฉะนั้นเฮาอย่าไปจำไปจำสิ่งที่มันทำให้เดือดพี่น้องครับนะครับ นี่คือกันแหละครับพี่น้องครับ คือไอ้สาวนุชนี่พี่น้องครับสาวนุชนี่นะพี่น้องครับสาวนุชหรือสาวนุ่นนี่แหละครับพี่น้องครับนะครับนะครับนี่ก็ถือว่าผิดกฎผิดกฎหมายอย่างหนักนะครับถือว่าถือว่าท้าทายระบบท้าทายโซเชียลมากๆนะครับพี่น้องครับนะครับแต่ก็แต่ก็เอาล่ะพี่น้องครับเพราะว่าตำรวจก็มันก็ได้ควบคุมตัวแล้วพี่น้องเนาะนะครับเห็นเบิ่งข่าวนั้นนะพี่น้องครับได้ควบคุมตัวเอาเข้าสนนะครับเอาเขาไปสอบสวนนะครับว่าเรื่องการมีหยังเกิดขึ้นเป็นหยังคือต้องไปเว้าพี่น้องคนไทยจั่งซั้นเป็นหยังคือต้องเป็นหยังคือต้องไปเปิดร้านเองขายของเองกิจการเองนะครับอันนี้ก็คือความผิดหนึ่งเลยพี่น้องครับนะครับความผิดหนึ่งนะครับที่เพิ่นตรวจสอบเอ่อว่ามีกิจการมีการขายมีใบอิหยังบ่นี่ก็คือผิดข้อหาหนึ่งเลยเด้อพี่น้องครับถือว่ารุนแรงเลยเด้อพี่น้องครับเปิดร้านแล้วก็ผิดพรบคอมพรบคอมนำนะครับพี่น้องครับนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับพี่น้องครับบ่ว่าสิเป็นคนไทยคนลาวหรือหยังอีหยังก็คือกันแหละพี่น้องนะครับคนเฮาเนาะพี่น้องเนาะกับมนุษย์คือกันครับพี่น้องครับบ่ต้องไปใช้ใช้ความรุนแรงบ่ต้องใช้การเว้าจาจังซั่นนะครับเพราะว่าถ้าเฮาอยากอยู่ในโลกโซเชียลนะพี่น้องเฮาอยากอยู่ในเฮาอยากเล่นโซเชียลเฮาต้องอยู่ให้เป็นครับพี่น้องครับถ้าเล่นเป็นก็ได้อยู่นานพี่น้องเอ้ยถ้าเล่นบ่เป็นนี่ก็ดับพี่น้องครับซุมื้อนี้เนี่ยพี่น้องครับเพราะว่าซุมื้อนี้นี่เฮาบ่ได้เฮาบ่ได้แบบอันนี้เด้พี่น้องครับเฮาต้องเอา เอฟ ซี เป็นที่ เอฟ ซี เป็นที่ตั้งเลยพี่น้องเอาคนดูเป็นที่ตั้งนะครับพี่น้องครับเพราะว่าคนเห็นเฮาทั่วโลกนะพี่น้องครับนะครับนะครับเฮาบ่แม่นว่าเฮาสิไผเว้าคำใดมาเฮาก็ตอบโต้คำนั้นเฮาก็ปากแจ๋วคำนั้นนะครับพี่น้องครับนะครับแต่เห็นข่าวว่าหันพี่น้องเลยนะครับล่าสุดเพิ่นได้ออกมาพี่น้องครับได้ออกมาขอโทษนะครับขอโทษพี่น้อง เอฟ ซี ขอโทษพี่น้องฝั่งลาวแล้วก็ฝั่งไทยนะครับที่เว้าไปนะครับพี่น้องครับกะผมก็เลื่อนไปเบิ่งคอมเมนต์หลายๆคอมเมนต์นะครับกะ <coughs> เพิ่นก็บ่ให้อภัยนะพี่น้องครับนะครับบ่ว่าบ่ว่าบ่ว่าสิพี่น้องคนไทยบ่ว่าสิคนลาวคือกันเลยพี่น้องครับนะครับก็มันมันบ่น่าคิดว่าเจ้าสิมาเว้าจังซี่นะครับเจ้ามาทำมาหากินบ้านเพิ่นเจ้ามาอยู่บ้านเพิ่นนะครับมาเปิดกิจการอยู่บ้านเพิ่นนะครับพี่น้องครับเจ้าบ่ควรสิมาเว้าจังซี่นะพี่น้องครับเจ้าบ่ควรสิมาเว้าจังซี่มัน ถ้าจะอยากอยู่ในบ้านเพิ่นนานๆอยากหากินในบ้านเพิ่นนานๆนะครับ เพิ่นคือเพิ่นว่าแหละเข้าบ้านตาเหลียวก็เหลียวตาตามนะครับพี่น้องครับอยากทำมาหากินนะครับเฮาต้องอยู่ในกฎเกณฑ์กฎจราจรของเพิ่นนะครับพี่น้องครับซุมื้อนี้พี่น้องเอ้ยกฎกฎหมายไทยนี่มันแน่นหนาเด้พี่น้องครับนะครับเพราะฉะนั้นแล้วฝากถึงพี่น้องคนลาวนะครับสู่ผู้สู่คนนะครับพี่น้องครับอยู่บ้านเพิ่นเฮาก็ต้องฮักบ้านเพิ่นนะครับเฮาต้องรักษากฎหมายนะครับเฮาต้องเชื่อฟังนะครับพี่น้องครับบ่แม่นว่าเฮาสิคิดคำใดเฮาก็เว้าไปคำนั้นผู้ใดคอมเมนต์มาเฮาตอบให้ไปคำนั้นนะครับพี่น้องครับเฮาต้องอยู่แบบนะครับเฮาเป็นคนสาธารณะพี่น้องครับต้องติต้องชมต้องอันนี้ติเตือนกันได้ครับพี่น้องครับบ่แม่นสิว่าข้อยบ่ได้ขอข้าวเจ้ากินได้เขาบ่ได้เขาบ่ได้เป็นลูกน้องเจ้าเขาบ่เขาบ่ได้ขอทานบ้านเจ้าขอทานมันบ่แม่นครับพี่น้องครับนะครับเนาะพี่น้องเนาะนะครับเดี๋ยวผมก็สิให้พี่น้องนะไปเบิ่งคลิปที่ลาวออกมาขอโทษนะพี่น้องครับที่ลาวออกมาขอโทษนะครับล่าสุดว่างั้นนะพี่น้องครับ
สวัสดีค่ะ พี่ๆน้องๆชาว TikTok ทุกคนนะคะ นุชเองค่ะที่มีประเด็นเกี่ยวกับคลิปคนไทยขอทาน ตอนนี้นุชอยากจะขอโทษพี่ๆคนไทยทุกคนจากใจเกี่ยวกับเรื่องคำพูดของนุชไม่เหมาะสม นุชเองสำนึกผิดแล้วได้รับผลจากคำพูดของนุชแล้วค่ะ วันนี้นุชได้เรียนรู้แล้วว่า การพูดโดยขาดสติมันส่งผลต่อตัวเรามากแค่ไหน นุชกราบขอโทษพี่ๆคนไทยทุกคนด้วยนะคะ ต่อไปนี้นุชจะไม่ให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีกค่ะกราบขอโทษจากใจจริงๆนะคะ
เป็นเป็นยังไงล่ะครับพี่น้องครับกะขอโทษอย่างงามขอโทษอย่างสวยครับพี่น้องครับนะครับยกมือไหว้ขอโทษนะครับแต่กะสังคมสิให้อภัยหรือบ่พี่น้องฝั่งลาวสิให้อภัยหรือบ่พี่น้องฝั่งไทยสิให้อภัยหรือบ่ผมว่านี่พี่น้องครับพี่น้องฝั่งไทยนี่เพิ่นบ่ให้อภัยอยู่แล้วนะครับเพราะว่าตอนนี้เพิ่นก็ตำรวจเพิ่นก็อาจสิจับผลักดันออกนอกประเทศเพราะว่าเจ้าเฮ็ดผิดกฎเลยพี่น้องครับอีกอย่างเจ้าค้าขายนะครับเปิดกิจการของตัวเองนะครับนี่ก็คือว่าผิดกฎหมายอย่างหนักเลยพี่น้องเลยนะครับนะครับอีกอย่างเจ้าก็เว้าใหญ่นะครับเว้าใหญ่ปากแจ๋วนะครับในโซเชียลนะครับท้าทายระบบนี่ก็คือผิดกฎเลยพี่น้องเลยนะครับอีกอย่างเจ้าก็มาเจ้าก็เฮ็ดบัตรมีบัตรอยู่ศรีสะเกษมาเปิดร้านอยู่เพชรบูรณ์นี่ก็ถือว่าผิดเลยนะพี่น้องครับผิดแล้วนะครับพี่น้องครับนะครับแต่ทีนี้มายกมือไหว้ขอโทษพี่น้องคนไทย เอฟ ซี ทุกคน กะเบิ่งเอาพี่น้องครับนะครับ คนเฮานะครับพี่น้องครับ ประเทศไทยเพิ่นก็ยังบ่ให้อภัยนะครับ ตามที่ไปอ่านคอมเมนต์เด้พี่น้องครับ ประเทศไทยก็ยังบ่ให้อภัย ก็ย้อนประเทศลาวแฮ่งสิบ่ให้อภัยแหละพี่น้องเอ้ยนะครับ นะครับ กะ เอาแล้วแต่พี่น้องนะครับ แล้วแต่ว่าผู้ใดสิให้ พี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาวสิให้อภัยบ่ สิยกโทษหรือบ่ ก็แล้วแต่เนาะพี่น้องเนาะ แล้วแต่คนเบิ่ง แล้วแต่ เอฟ ซี แล้วแต่พี่น้องฝั่งไทย พี่น้องฝั่งลาว แล้วแต่ตัดสินใจเอานะครับพี่น้องครับ นะครับ ก็ อ่ะ พี่น้องเอ้ยนะครับ คลิปนี้ก็จบประมาณเท่านี้ครับพี่น้องครับ นะครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่นะครับพี่น้องครับ อย่าลืมนะครับพี่น้องครับ ก็ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี สู่ผู้สู่คนนะครับ ที่เข้ามาเบิ่งนะครับ ฝากพี่น้องกดซับสไครบ์ กดคอมเมนต์ให้กำลังใจผมนำนะครับ เพื่อได้เฮ็ดคลิปต่อไปนะครับพี่น้องครับ นะครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่นะครับ คลิปนี้จบเท่านี้ครับพี่น้องครับ ขอบคุณหลายๆครับ